ว่าอยู่ในบ้านนั่นมีวัด แต่ว่าอยู่ในวัด มียาปู่
พ่อใหญ่ เอาขอเล่าเป็นภาษาไทยของเจ้าเด้อ คนสิเบิ่งหลายกว่า เอาเว้าเป็นแบบคือเว้าไทย
อยู่ที่วัดเนี่ยมีหลวงตา มีหลวงตาองค์หนึ่ง
อยู่ที่วัดมีหลวงตา
หลวงตาพา ชื่อของหลวงตาเลยชื่อหลวงตาพา หรือว่าญาปู่พา
มื้อนี้พ่อใหญ่สิมาเว้านิทาน
แล้วบัดนี้ก็มีสามเณรองค์หนึ่ง สามเณรนี่ชื่อว่าอาจวนา จวนา อยู่กับญาปู่พา อยู่ต่อมาก็มีคนที่บ้านนั้นเขาตาย เขาตายแล้ว โอ้ ยังไงนั่น ไปมนต์พระสงฆ์นี่ไปให้บุญ ไปให้บุญคนตาย ก่อนจะเอาเข้าหีบเข้าโลงแล้วไปให้บุญก่อน ที่บ้านของคนตายเนี่ยเขาทำอาหารเยอะแยะนะ เหล่าผู้เหล่าคนมาซอยเวียกซอยงาน เฮ็ดอาหารการกิน
มาช่วยเวียก
มาเลี้ยงแขกเลี้ยงคนที่มาซอยกินทาน มาซอยกินทานเอาคนตาย ไอ้เฮือนครัวแล้วก็ปิ้นหน้ามาหาทางครูบา ไม่ออกไม่ตนเด้อ เฮ็ดอาหารการกินแล้วก็ทำกันยัวเยียยัวเยียอยู่เฮือนครัวพุ้นน่ะ ที่ตอนยาปู่พาเนี่ย อาจารย์พานี่ ให้มาติกาคนตาย กับจัวพา จัวนา ชื่อเลยชื่อจัวนาว่า กุศลธรรมะ อกุศลธรรมะ อัพยากตาธรรมะ ละหีนาธรรมะ อาจัวนาข้อกะหีนาธรรมะ กะหีนาธรรมะ แล้วสูตรบ่ไปบ่มะกะหีนาธรรมะ อ้าว อาจารย์ผู้พาว่า อยู่ไหนล่ะ ก็เลยอาจัวนาก็ชี้ไปเฮือนครัว เพราะนี้มันไม่ออกแต่งกินนะ พุนเนหีนาธรรมะ นุ่งชิ้นลายตาฟ้ามากอก นั่งอยู่คอกแจฟ้า พุนนาหีนาธรรมะ <laughs> อาจารย์ผู้พาก็เหลือบตาไปดู อ้าว หีนาธรรมะ แม่นอีหลี เพิ่นก็สูตรบ่ได้บัดนี้ เพิ่นก็หยุดพัก อ้าว หยุดไปบักโดนหนึ่ง อาจารย์นาก็บอกว่า เอาละแม่คันธรบัตรสัตว์ไทยตัวนี้ สัตว์ไทยของไม่ออกนั่น ได้ออกนั่งย่อๆนะ ตีนสิ้นเขาตก ตีนสิ้นเขาเตื่อยลงนะ มองไปก็เห็นหี แล้วเจ้านาก็สูตรไม่ปะกะหีนาธรรมาเลย นาผู้พาว่า อย่านะ ฟ้าใบเบิ่งเป็นลนบูชาหูชาตานา ไม่ออกว่าอาจารย์สูตรสุดแล้วก็กล้า
ยังมีอีกวะ สาธุ
เบิดแล้ว
พ่อใหญ่เว้านิทานเป็นภาษาไทย